จ้า อนุโมทนาบุญด้วยกัน
มา มาเอา มาเอา มาเอาลูกเอาให้หลานแน่
อ้าว คุณดวงใจวงศา คุณเปิ้นมื้อนี้มาแจกปลาอาหาร
มา
แจกปลาอาหาร เออ เอามาเฒ่ามา
มันมาสิบ่
เออ คุณนาย คุณเปิ้น คุณเปิ้นแล้วบอก
โอ้ย มัน
มาเฮ็ดงานวันเกิด แจกปลามาให้พี่น้อง
เอาคือมาสองคนไง
มันมีปลา
ฮะ
มาเอาทีหลัง
เออ มา มา มา
เอามา สองคนก็เอาสองคนกว่า
เอา ยังหลายอยู่ มา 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 มา
ยังหลายอยู่
เออ เอา ปลาแห้ง ปลาสด เออ มา มา อาหารแลง อาหารแลง วันงานแจกวันเกิดของคุณดวงใจวงศาหรือคุณเปิ้นนี่ละ มาบ้านปีละเทื่อ เอาอาหารมาสู่พี่สู่น้อง
นะครับ วันเกิดครับ
ผู้ใดบ่ทันได้มาเอาเด้อ
ปีใหม่
คริสต์มาสนะ วันนี้วันคริสต์มาสนะ
เออ ปีใหม่
เออ วันคริสต์มาสพร้อม วันคริสต์มาสมาแจกของขวัญอาหาร เป็นปลาสดปลาแห้งสู่พี่สู่น้องกินแลง
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทัน
มา ผู้ใดบ่ทันได้บอกเพิ่นมาเอาเด้อ
พี่คอนไปไส พี่คอน พี่คอนไปไส
เนาะ ผู้ใดบ่ทันได้มา เอิ้นกันมา
ค่ะ
ปลายังหลายอยู่
บ่ทันจ่ายเงินนั่นบ่
จ่ายแล้วค่ะ
เออ จ่ายแล้ว เท่าไหร่ครับ
มันแพ็คละ 15 บาท
โอ้
เออ มา มา มา
เอาปลาสดไปกินเจ้า
เออ เอาปลาสดให้เราไป
จ้า จ้า
เออ เอา
มีแต่ตัวใหญ่ เจ้าจะเอาไป
จ้า จ้า อยู่นี่ล่ะ
เอาบ่
แม่ผู้ใหญ่ เอาเงินผู้ใหญ่
เมีย เออ เมียผู้ใหญ่ตัวนี้ เมียผู้ใหญ่บ้านตัวนี้
เปิดบ่ค่ะ
เออ ยังอยู่ ยัง ครับ เอา เอิ้นกันมาเด้อ ครับ มา มา อ้าว วันเกิดของคุณนายเปิ้น ของลูกสาวคุณดวงใจวงศาเฮานี่ละ เอาปลามาสู่พี่สู่น้องกินวันเกิด ของขวัญปีใหม่ให้พร้อม
เออ อันนี้ที่ลูกสาวอ่ะ
เออ นี่ละ มีผู้เดียวนี่ละ
เขาอ่อน
เออ
บ่ได้
ก็นี่เด้ลูกสาว
เออ นี่เด้
บ่
ว้าย เขาจับเจ้าจะว่าได้
นะ
ไอ้นางนี่
บ่ฮะนี่
มา ผู้ใดบ่ทันได้เอิ้นกันมาเอาเด้อ เอาแนวกินแลง แนวกินแลง
อันร่ำๆ รวยๆ เลย
เออ เอา ฮะ อยู่ดีมีแฮง เออ สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮง ปีใหม่สู่ผู้สู่คน เออ ได้มาเอาอาหารการกิน
บอกคนมาเลย
เป็นวันเกิดของคุณดวงใจวงศา เออ มื้อนี้มาแจกพี่แจกน้องกินแลง เอา งานวันเกิดคุณเปิ้นเด้อ ปีใหม่พร้อมกับเอาปลามาแจกพี่แจกน้องด้วย มา มา ผู้ใดบ่ทันได้มาเด้อ เออ เอา
ขอบคุณพ่อกับแม่ข่อยนั่นล่ะ ก็เฮ็ดนำกัน
มา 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 เออ มา เอามา
เอาเพียเอาไผเอามันมามา
เออบ่
ปลาซีเขาคักตามนี้เขาบ่ได้ซื้อหยังมื้อเช้า
ให้พรเขานำเด้อ
เออ
เอาวันเกิดคุณดวงใจวงศา <laughs> ลูกพ่อใหญ่จันไล่นั่นล่ะ บ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่พี้ ก็เลยมาเฮ็ดแจกทำบุญวันเกิดปีใหม่พร้อม เอาให้พรลูกหลาน เออ เอามา มา มา
ไปหนาเด้อ
เออ เอา เอา เออ
ลูกสาวงาม
เอามา มา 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 พูดนะว่าพี่น้องมาเอา ปลา ปลา ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาแห้งแดดเดียว
เอาโอ้ย มีปลาหมก
เอาพี่น้อง มาเอาแนวไปกินแลงเด้อ วันเกิดของคุณดวงใจวงศาหรือคุณเปิ้น ลูกสาวพ่อใหญ่จันไล่ว่าซั่น มาปลามาจากเขื่อนลำปาว เอามาสู่พี่สู่น้องทางบ้านเกิดเมืองนอน บ้านหนองทมหนองชมพู ให้พี่น้องได้มาเอาปลาไปกินแลง
ไปเอาอันนี้คอยนะ
เป็นงานวันเกิดพร้อม ปีใหม่พร้อม โอ้ย เพิ่นเอามา มา มา เออ มา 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 เอาเบิดแล้วเบิดเลย มาสู่พี่สู่น้องกินผู้ล่ะ เอ้ย มาพี่น้องมา เอาวันเกิดคุณดวงใจวงศาหรือคุณเปิ้น ลูกสาวพ่อใหญ่จันไล่ <laughs> เออ ปีนี้เอาปลามาแจกพี่แจกน้องเป็นวันเกิดเด้อ ปีใหม่พร้อม มาให้พรลูกหลาน มาพี่น้องมา เออ มา มา เอาเบิ่งกันเด้อ รถ เออ คอยลำเลียงมา ลำเลียงมา เออ ลำเลียงมา
ปลาแซ่บเด้ ปลาน้ำเปล่าเด้แม่
เออ
ปลาน้ำเปล่า อุ้ย อันละ อันผู้ใดก็ได้ไปซื้อถุงให้แน่
เอามา มา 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 พี่น้องมา
จ่ายเพิ่นดอก ถุงสองมัดเด้อ
โอ้ย เพิ่นมาเอา แจกปลางานวันเกิดคุณดวงใจวงศา
อันนี้ไปให้ตาอ้อมเด้อ
เออ เออ เอา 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 เออ นี่ละ พ่อใหญ่จานไล่นี่ละ ลูกสาวมาเก็บแจกอาหารวันเกิด วันเกิดของคุณดวงใจวงศาหรือคุณเปิ้น มาสู่พี่สู่น้องกินแลง
มันเบิด เดี๋ยวจะเปล่า จะ
บ่แม่นเบิดดอก
เออ เอา
จังอยู่ที่หลัง
มา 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 พี่น้อง ปลาเขื่อนลำปาวมา ปีหน้าสิก็สิมาอีกคือเก่า มาปีละเทื่อ เออ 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 เอา เออ